สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องเราก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องจ๋ากะเบาๆหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เลขวิ่งที่เลขมีที่มาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากเชียงใหม่เนาะค่ะล่างอย่างเดียวว่าซั่น นั่นเห็นบ่ยายไพศรีมักเก่าพี่น้อง อ่าเพิ่นบอกว่าจังซี่ละงวดที่แล้วแต่ว่าขึ้นข้างเทิงได้พี่น้องงวดที่แล้วเนาะ แต่ว่าเจ็ดมาลางอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าศูนย์ขึ้นข้างเทิงเนาะศูนย์หกเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าสองพฤษภาหกหกเนาะจ้ะเด่นอยู่ที่เก้าและสี่เนาะจ้ะเก้าห้า เก้าสาม สี่ห้าและสี่สาม มักตัวใดก็จวดจ้าทำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเคยบุรีรัมย์ว่าซั่นพี่น้องเคยบุรีรัมย์บอกว่าสองตัวบนว่าซั่นจ้ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เน้นๆคือหนึ่งสี่เนาะจ้ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกเก้าสามห้า เจ็ดหนึ่งสี่ข้างล่างแปดสองว่าซั่น สามห้าเน้นมากว่าซั่นค่ะพี่น้องจากแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะขั้นมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ แนวทางของอัน เอส เค อี เนาะค่ะ เอส เค อี ให้มาว่าสันจ้าพี่น้อง เอส เค อี บอกว่า ล่างกินนารีว่าสันพี่น้องเพิ่นว่าเนาะล่างกินนารีว่าสันพี่น้องให้มาเพิ่นบอกว่า สามสี่ห้า สามสี่ห้ามาตัวว่าสันอ่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันมากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ดับหน่วยบนดับหลักหน่วยบนงวดที่แล้วดับสี่เก้าสองเนาะจ้ะเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่างวดนี้เพิ่นบอกว่าดับศูนย์ สามเจ็ดพี่น้องคะศูนย์สามเจ็ดว่าสั่น ดับหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางของอัน แนวทางของ เนาะอินเตอร์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าดับหน่วยแล้วมาดับสิบค่ะพี่น้องคะดับสิบบนอยู่ที่แปดเจ็ดศูนย์งวดที่แล้วเจ็ดสี่สองเนาะจ้ะ ดับเอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะมาไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มักทันใดจังจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของอัน บ่าวไทยย่อเนาะค่ะ กำลังคิดซื้อเพิ่นพี่น้อง บ่าวไทยย่อเนาะจ้ะ งวดนี้บ่าวไทยย่อให้ อ่า หก ศูนย์หกแปดเนาะจ้ะเฮ็ดกับหกเทื่อเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าแต่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์หกแปดเนาะจ้ะไปกับหกครั้งว่าสั่นพี่น้องจากแนวทางของบ่าวไทยย่อเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นคือคันมาครบบนว่าสั่นเพิ่นก็เลยจับให้เนาะค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์แปด หกศูนย์แปด เจ็ดศูนย์หก แปดเจ็ดหกเนาะจ้ะกาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะมาครบบนอันนี้คือแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับบนของยออินเตอร์เนาะจ้ะงวดที่แล้วดับเจ็ดเอาอยู่เนาะค่ะยอเอ่อแนวทางเจ้าสัวพันล้านเนาะค่ะงวดที่แล้วดับเจ็ดเอาอยู่ออก เก้าศูนย์หกเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นดับสามบนเนาะจ้ะ ดับสามบนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดอาตาวาสันเลขมงคลวาสันจ้าเพิ่นว่าเจ็ดสามหก เจ็ดหกหนึ่งเนาะค่ะสองตัวอยู่ที่สามเจ็ด สามหก หกหนึ่งและเจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพี่ใหญ่วาสันพี่ใหญ่ให้มาวาสันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าข้างบนฟันหนึ่งวาสันหนึ่งห้าอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดข้างล่างเด่นสามหนึ่งสาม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 สี่และเจ็ดสี่พี่ใหญ่วาสันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดกัปตันเนาะจ้ะคู่โต๊ดบนมีอยู่ที่เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและหนึ่งหกเลขวิ่งแอดกัปตันกับเขาดีด้วยเนาะพี่น้องน้องวันที่เรียกเพิ่นฟันศูนย์บนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนโตเดียวว่าสันงวดที่แล้วสิบหน่วยบนให้ ศูนย์เนาะจ้ะ งวดนี้งวดที่เจ็ดแล้วพี่น้องจ๋าสิบหน่วยบนให้ห้าเอาแล้วพี่น้องหามาแล้วหาอีหยังพี่น้องคะ จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดฟินนิกเนาะจ้ะแอดฟินนิกไฮมาเนาะจ้ะมาเบิ่งว่าเพิ่นไห้ตัวใดแน่เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสามตัวอยู่ที่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สาม แปด ห้า สาม แปด สาม สอง เจ็ด แปด สอง เก้าเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด และ สาม เก้า หนึ่ง เจ็ดนำเนาะจ้ะอันนี้คือฟินิกสวนแตงชุดเต็มเดี๋ยวเพิ่นก็มาแยกอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาชุดเต็มไปพิจารณาเป็นแนวทางก่อนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขศาสตร์วสันพี่น้องอ่าเพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดก็คือหก สอง ห้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนสามเด่นล่างสองวสันเนาะจ้ะจากเลขแนวทางเลขวิ่งเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวของแอตตะเนาะจ้ะตะพาโชคเนาะจ้ะงวดที่แล้ววิ่งศูนย์เฮ้ยเลขสิมาหาศูนย์นี่ลีติพี่น้อง หกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะหกศูนย์ หกศูนย์เนาะค่ะพี่น้องออกตัวเก่านี่แหละเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าเด่นบนหน่วยบนว่าสั่นงวดที่แล้วสี่หกเก้ามาหกเนาะจ้ะหลักหน่วยบนเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า ศูนย์ สอง ห้า พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องตัวหนังสือแบบนี้เนาะจ้ะหน่วยบนว่าสั่นค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าสั่น หน่วยบนอยู่ที่สี่ว่าสั่น เพิ่นให้มาเลยเอาจับคู่เลยเนาะพี่น้องเนาะจับคู่เอา จับคู่เพิ่นบอกว่าศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่และเก้า สี่เนาะจ้ะชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะน่าจะเป็น สี่ สี่เพิ่นให้มาซ้ำนี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลอยบนค้นคนสูตรเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเอ่อลอยบนเข่าเก้าเนาะจ้ะงวดนี้ตัวเดิมเนาะจ้ะเก้า เจ็ด ห้า สามตัวใดสิมาว่าสั่นจากแนวทางร้อยบนคนค้นสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ เพิ่นบอกว่าฝันซื่อๆว่าสั่นแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นฝันซื่อๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันศูนย์หกว่าสั่นพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้สามตัวเลยเด้อพี่น้องห้าหนึ่งหกว่าสั่นแล้วก็หนึ่งหกตัวเดียวเน้นๆจากแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลค่ะอ่ะจวดจาดเลขเพิ่นกับเขาดีได้พี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นสิบล่างมังกรเดียวดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเนาะจ้ะเด่นสิบล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นเด่นล่างว่าสั่นงวดที่แล้วสี่เจ็ดศูนย์เนาะจ้ะมาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้หนึ่งสี่เจ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องอ้าวยอดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางให้ด้วยใจว่าสั่นพี่น้องค่ะเอาของงวดวันที่สิบหกตัวนี้พี่น้อง มาเบิงค่ะ แนวทางสิบหน่วยบนสิบหน่วยบน แนวทางของแอดวิลัตเนาะจ้ะสิบหน่วยบนงวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะจ้ะ เข้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเข้าศูนย์กับหกเนาะจ้ะเปลี่ยนตัวเลขบ่เนาะนี่เนาะ ผู้พี่น้องได้แคปไว้คอมเมนต์เขามาบอกแน่เนาะจ้ะเนาะยายไพศรีก็จำบ่ได้เนาะเพิ่นหลายหลายตัวเลขเนาะจ้ะถ้าผู้ใดได้แคปไว้คอมเมนต์เขามาบอกยายไพศรีแน่เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า เปลี่ยนตัวเลขบ่เนาะนี่เนาะ น่าจะเปลี่ยนตัวเลขด้วยนี่ เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสี่แปดศูนย์สองสามเจ็ด สิบหน่วยบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบบน เมื่อหันเบิงหน่วยบนไปแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิงสิบบนงวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้สามหกเจ็ดแปด สามหกเจ็ดแปดจ้ะพี่น้องจ้าอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมากะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง พิจารณาก่อนไปใส่เด้อพี่น้องว่าสั้น เลขตัวเดียวความเสี่ยงสูงว่าสั้นพี่น้องจ้าสิบหน่วยบน งวดที่แล้วเพิ่นให้เก้ากับศูนย์เนาะพี่น้อง นี่เด้แอดกัปตันที่ยายใบสิว่าให้เพิ่นให้แม่เนาะจ้ะอ่างวดที่แล้วเก้ากับศูนย์มาศูนย์เนาะจ้ะสิบหน่วยบน งวดที่แล้วหกเอ่องวดนี้สิบหน่วยบนตัวเดียวงวดที่แล้วยังให้สองตัวเด้อพี่น้องงวดนี้ฟันหกหกศูนย์นี่หลีแหละพี่น้อง ถ้าเพิ่นดังอันเก้าศูนย์ห้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นหกอาห้าศูนย์หกไปสั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ศูนย์หกพี่น้อง ออกตัวเก้าบ่ ว่าไปตามสูตรเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนว่าสั่นแนวทางของ เอส สิบเก้าเนาะจ้ะหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งหกสองหกเป็นตัวรองเนาะจ้ะจากแนวทางของ เอส สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เอาเบิดแล้วพี่น้อง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของ เอส สิบเก้าแล้วนะจ๊ะบ่ได้ตัดออกเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะท้ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจาใดที่ยายไปซีว่าบ่ม่วนหรือยายไปซีอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปซีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า